สวัสดีค่ะดีเจเปียวค่ะวันนี้เราจะมาเยี่ยมโรงเรียน E.TECH ของเรานะคะคิดถึงมากเลยมาดูกันว่าบรรยากาศช่วงโควิดเนี่ย E.TECH เป็นยังไงกันบ้างสวัสดีค่ะผอ.
อ๋อสวัสดีเปียวเดี๋ยว
วันนี้มาเยี่ยม E.TECH ค่ะทำบัญชีแค่ช่วงที่จบปวสค่ะแต่ว่าเราทำได้ประมาณแบบ
อ๋อเดี๋ยว
7-8 เดือนหนูไม่ชอบการแบบนั่งเฉยๆแบบ 7-8 ชั่วโมงนะคะ
อ๋อ
ใช่ถ้าเกิดคนที่ตามเขาก็จะรู้ว่าเราจะไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่อาชีพของหนูเป็นอาชีพที่
เราไม่กินเหล้า
สวัสดีค่ะดีเจเปียวค่ะวันนี้นะเรามาเยี่ยม E.TECH นะคะหนูเป็นศิษย์เก่า E.TECH นะคะวันนี้เราจะมาดูกันว่า E.TECH ช่วงโควิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปสวัสดีท่านผอ.ก่อนเนาะคิดถึง จะถึงห้องผอ.แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปหาผอ.กันก่อนเลย สวัสดีค่ะผอ.
อ๋อสวัสดีเปียวเดี๋ยว
วันนี้มาเยี่ยม E.TECH ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวใส่แมสก่อนลูกโอเคจ้ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปทานกาแฟกันดีกว่าอ๋อครับห้องผอมันรกหน่อย
ได้ค่ะ ได้
<laughs> แล้วไปทานกาแฟกันลูกป่ะ เนี่ยลิฟต์นี่นะเชื้อป่ะทางบริษัทนี้เขาบอกว่าเทคเปิดใช้ใหม่ๆเนี่ยใช้มากที่สุดในประเทศไทยจำนวนที่ใช้เพราะเด็กขึ้นลงตลอดเวลาระยะเวลาระหว่างเลิกเรียนก็มาเลยใช่ไหมพักเพิกมาใช้ตลอดนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ หนูทันไงก็คือต่อแถวขึ้นลิฟต์เลย
ก็ชมบรรยากาศด้วย <laughs> โอเคนะ อ่ะนี่ถึงแล้วชั้น6 <laughs> เป็นไงบ้างบรรยากาศเหมือนเดิมมาลูกจบไปก็เหมือนเดิมนะครับ
ดีเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะที่นี่
สมัยที่เธอมาเรียนเคยทำอะไรห้องนี้บ้าง
มากินขนมปังปิ้งค่ะ
ขนมปังปิ้งแล้วก็
ใช่มากินน้ำปั่นเล่นโทรศัพท์
นั่ง โทรศัพท์แล้วก็
ใช่
นอนด้วยป่ะ
มีบ้าง
มีบ้างนะครับเพราะว่า
ก็มีบ้างถ้าที่ว่างๆก็นอนได้นอนค่ะ
บรรยากาศที่นี่เขาให้ตามสบายอัธยาศัยก็บางคนอยากนอนเล่นโทรศัพท์ก็เล่นได้เพราะว่าเรามีเบาะให้นอนอะไรให้อีกทีหนึงนะครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะลูกนะสวัสดีจ้ะเปียวหลังจากที่เราเดินขึ้นมาที่ชั้น6นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะก่อนเรียกเอาเปียวหนูชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ผ่อนคลายมากใช่ ใช่ ได้ได้ค่ะ ชื่อพรปวีวีรพันธ์ค่ะ
พรปวีวีรพันธ์พอเคยเข้าไปดูในเพจของหนูก็ใช้ชื่อนี้เลยป่ะ
ใช่ใช่ค่ะหนูใช้ชื่อ
โอเคเรียนก็เรียกอาเปียวนะ
ใช่ค่ะเรียกเปียว
จบมากี่ปีแล้วลูก
ประมาณ3 ปีค่ะ
3 ปีอุ้ยจบเร็วนะ
เร็ว
<laughs> จบมาปุ๊บก็ทำงานเลยนะฮะทำงานเรียนอีเทคกี่ปี
<laughs> ใช่ค่ะ เรียนอีเทค5 ปีค่ะเข้าตั้งแต่ปวช1เลย
5 ปีเลย ปวช 1จบม.3 ที่ไหนลูก
ชนหญิงค่ะชนกัญญานุกูล
จบชนหญิงโอ้ชนหญิงแล้วมาต่อบัญชีเลย
ใช่ค่ะต่อบัญชีเลย
นะครับ ตอนนั้นเรียนเกรดเป็นไงเกรด
3ประมาณเกรด 3
ประมาณ 3ต้นๆนะ3 ต้นๆที่จริงแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนเก่งมาแล้วจะต้องมาเรียนบัญชีใช่ไหมก็เรียนปกติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมาระยะเวลาที่เรียนปวช3ปีแล้วก็มาต่อปวสอีก2ปี
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่
ระหว่างนั้นหนูทำอาชีพเสริมอะไรหรือเปล่า
ขายออนไลน์ค่ะ
ขายออนไลน์อ๋อ8ปีแล้วสิ
ใช่ตอน ใช่ค่ะ 7-8 ปี
8 ปีแล้วหนูขายออนไลน์ที่เก่งมากเลยนะ <laughs> แสดงว่าหนูเป็นคนเรียนด้วยทำงานด้วย
เป็นคนชอบใช่เป็นคนชอบในการทำงานด้วย
นะครับ
ก็อย่างตอนที่เข้ามาแรกๆปีนี้หนูก็ขายเสื้อผ้ายุคนั้นก็จะไม่ได้แบบสะดวกเท่ายุคนี้ยุคนั้นก็คือเราก็ไปเอาของที่ประตูน้ำเองเราก็จะขายของจันทร์ถึงศุกร์ยุคนั้นมันจะไม่สะดวกเท่ายุคนี้ค่ะยุคนั้นก็คือเราสามารถที่จะขายของวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยค่ะเราก็ถึงขึ้นไป
โอ้ เรื่องนี้ ใครไม่เคยเข้าไปในโลกออนไลน์ผมคิดว่าไม่มีทุกคนต้องช็อปออนไลน์หมดแต่ผอ.ก็ช็อปออนไลน์อยู่เหมือนกันนะครับจริงตอนนี้ปัญหาเรื่องโควิดด้วยนะครับถามนิดนึงหลังจากที่เธอเรียน5
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ปีที่เนี่ยมีความรู้สึกบัญชีมันยากไหม
ก็ยากนะคะแต่เอาจริงๆก็คือถ้าเกิดทำความเข้าใจอะครูที่นี่สอนเข้าใจนะสอนเข้าใจง่าย
สำคัญ ในความรู้สึกของเด็กที่จบม.3 ทั่วไปหรือม.6 ทั่วไปก็ความรู้สึกบัญชีมันยากมันก็ยากระดับหนึ่งเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่ามันไม่ได้ยากจนกระทั่งเกิ
จนกระทั่งเรียนไม่ได้
นความสามารถของเรา
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะสนใจและใส่ใจขนาดไหนใช่ไหมระหว่างที่เธอเรียนด้วยทำออนไลน์ด้วยขึ้นมาเนี่ยมีเงินเก็บบ้างไหมช่วงนั้น
ใช่ มีค่ะเงินเก็บมี
มีโหเป็นก็เหมือนกับแหมเรียนบัญชีเลยก็คือ <laughs> เก็บตังค์เก่งเก็บตังค์เก่งนะครับแล้วไปเรียนต่อปริญญาตรีจบปริญญาตรีสาขา
ใช่ค่ะ บัญชีเหมือนกันเลย
บัญชีเหมือนกันเลยนะครับแล้วไปทำงานบัญชีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ทำบัญชีแค่ช่วงที่จบปวสค่ะแต่ว่าเราทำได้ประมาณแบบ7-8 เดือน
ในสถานประกอบการนะแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ตังค์น้อย
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนที่จะเรียกอะไรชีพจรรองเท้าค่ะหนู
ชีพจรรองเท้า
ชอบไม่ชอบการอยู่เฉยๆตอนนั้นก็คือหนูก็เลยมีคนรู้จักก็คือเป็นพี่ค่ะทำพวกไฟแนนซ์อยู่
ไฟแนนซ์อ๋อ
ไฟแนนซ์ของธนาคารอิสลาม
ครับผม
เราก็เลยลองไปทำมาเพราะว่าหนูไม่ชอบการนั่งเฉยๆแบบ7-8 ชั่วโมงนะคะ
<laughs> อ๋อ
ใช่หนูว่าหนูอึดอัดแต่ว่าคืองานอะดีนะคะคืองานดีเงินก็โอเค
อืม โอเคเลย
ทุกอย่างโอเคหมดแต่ว่าไปที่เราเองเพราะเราชอบขายออนไลน์แล้วทำออฟฟิศก็คือไม่สามารถที่จะทั้งวันได้ค่ะเราทำไฟแนนซ์ไปสักพักเราก็เป็นโควิดพอดี
ใช่ ใช่ก็ อ๋อช่วงโควิดก่อนโควิดเนี่ยหนูดังแล้วนะ
ไม่อะหนูเป็นดีเจก่อนหน้านั้นแต่ว่าหนูไม่ดังอันนี้เป็นโควิดรอบ2รอบ3ใช่ไหมแต่ว่าอันนั้นคือรอบแรกแล้วเราเป็นคนชอบฟังเพลงเราก็ไปเรียนค่ะเราเลิกงานมาเงี้ยเราก็กลับมาไลฟ์สดแล้วก็เราก็เปิดเพลงแล้วก็พูดคุย
ใช่ใช่อ๋อ อืม อ๋อหมายความว่า การที่เราจะเป็นดีเจนี่เราต้องไปเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องเรียน
อ๋อต้องไปเรียนนึกว่าฝึกเอาเอง
ไม่ค่ะเราต้องเรียน
นานไหมเรียนนานไหม
หนูเรียนอยู่เดือน2 เดือนเองค่ะ
อ๋อนะครับที่จะ
เหมือนเราเป็นคนชอบฟังเพลงเราก็จะจับจังหวะเร็วจับจัง
อ่า จังหวะงานพอก็เคยเข้าไปดูตอนที่ช่วงนั้นเอาเปียวดังมากเลยนะ
<laughs>
<laughs> เคยเข้าไปกดไลค์กดดูขึ้นมานะก็โอเคแต่พอก็คือฟังเพลงรุ่นโบราณช่วงนั้นที่ไปเป็นดีเจนี่ไปเป็นดีเจที่ไหนบ้างเนี่ย
รับทั่วประเทศเลยค่ะก็คือเราเปิดตามผับอะค่ะ
เปิดตามผับอ๋อก็รับโอเค
ใช่ก็คือเปิดทุกคืนแต่ว่าไม่จะไม่ซ้ำร้านกันเลยของ
เขาเรียกว่าเป็นฟรีแลนซ์
เขาเรียก guest ค่ะ guest ดีเจ
เกรดอ๋อโทษทีไปผับนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่2 ชั่วโมง
เล่น1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมงเองเหรอแล้วในสถานที่ตรงนั้นนะคนกลุ่มหนึ่งที่เขาไปเที่ยวกัน
หนึ่ง ใช่ค่ะ
มีความสุขขึ้นมา มันจะต้องมีบุหรี่
ใช่
สูบบุหรี่กันฟันท่วมเลยเรื่องนี้พอพูดได้เพราะว่าสมัยเป็นวัยรุ่นมาก็เคยไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์บ้างเหมือนกันสัก40 ปีแล้ว แล้วก็มีสังคมที่ก็นั่งโต๊ะกินเหล้ากันในสภาพของดีเจของหนูเองเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องการกินเหล้าไหม
คือหนูไม่มีเลยค่ะ
หนูไม่มีเลยอ่ะ
ถ้าเกิดคนที่ตามเขาก็จะรู้ว่าคือเราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
เราไม่กินเหล้าศิลปินเยอะแยะคนอยู่ในวงการบันเทิงเยอะแยะที่ได้รายได้มหาศาลแต่ถึงเวลาแล้วช่วงปัญหาโควิดเห็นขายรถขายบ้านขายนู่นเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเงินเก็บแล้วของเปียวเองอ่ะเก็บเงินได้เยอะไหม
ก็ในระดับหนึ่งนะคะหนูก็คือเขาเรียกว่าหนูเลือกใช้
อ๋อเลือกใช้แต่เหมาะสมก็เป็นเด็กบัญชีนะ
ใช่ก็ <laughs> จะว่าแบบนั้นก็ใช่เพราะเราวางแผนนะคะอาชีพของหนูเป็นอาชีพที่ตื่นเต้นอยู่นะคะก็คือเพราะอยู่ดีก็คือมีงานแล้วอยู่ดีก็ไม่มีเลยเหมือนช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ
ก็คงมีเหมือนกับอีกหลายคนหลายอาชีพที่แบบกำลังทำงานอยู่ทำงานอยู่อย่างมีความสุขรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำถึงเวลาปังขึ้นมาหมด งานหมดทุกอย่าง
กระทบสุดๆก็คือคนกลางคืนเนี่ยแหละค่ะ
ใช่คนกลางคืนใช่
เพราะว่าคนทำงานกลางวันเนี่ยค่ะเขาก็จะยังมีงานเหมือนครูหรือเป็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ยังออนไลน์ได้แต่ของเราไม่สามารถเลย
ใช่ ก็ยังขายเวลาได้ เรารู้จะทำยังไงก็เข้าใจคนที่ทำงานกลางคืนที่เปิดร้านอาหารกลางคืนก็มี
ใช่ค่ะ
นะสถานบันเทิงก็ต้องไม่ต้องกลางคืนสถานบันเทิงกลางวันคงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็กระทบน่าจะเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนเหมือนกันนะแล้วพวกนี้จะเยียวยามันก็เยียวยาได้นิดเดียวแล้วถามว่ามันจะทำยังไงได้มันก็ต้องสู้กันแต่ว่าที่บอกว่าวิถีชีวิตของอาเปียวที่รู้จักใช้เงิน
กระทบเยอะมากๆใช่ค่ะ ชอบหาชอบคิดก่อนใช้
ชอบหาชอบคิดวิธีการเงินขึ้นมาเนี่ยทำให้เมื่อมีวิกฤตขึ้นมาก็สามารถที่จะอยู่ได้ระดับหนึ่งในระยะหนึ่งอาชีพมันก็ต้องมีอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าอาชีพนี้หมดสูญสลายไปคงเป็นไปไม่ได้นะสักวันต้องกลับมาแล้วตอนนี้เรามีอาชีพอะไรทำขึ้นมา
ใช่ค่ะ ขายอาหารเสริมค่ะ
ขายอาหารเสริมนะครับแล้วก็การที่เราจะดูแลครอบครัวในสภาพตอนนี้เราเดือดร้อนมากไหม
ไม่เดือดร้อนนะคะ
ไม่เดือดร้อนเพราะว่า
ก็คือตอนนี้คือหยุดงานมา4 เดือนกว่าแล้วค่ะ
4 เดือนฝ่าตอนโควิดรอบนี้
คือต่อให้มีเก็บยังไงก็คือถ้าเกิดไม่หาเพิ่มยังไงก็หมด
มันก็ค่อยๆทรุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นมานะครับ
ใช่ค่ะ แต่คืออันนี้เราหาตลอดค่ะ
ก็ขายออนไลน์เป็นหลักคิดว่าระยะหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องผ่อนคลายขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะกลับไปทำมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
คิดว่าแฟนคลับพวกเราเนี่ยคิดว่ายังอยู่เหมือนเดิมไหม
ยังอยู่ค่ะเพราะว่าช่วงที่เราหยุดงานคือเราไม่ได้หายจาก
ยังอยู่นะ จับ
วงจรโซเชียลไปเลยคือหนูจะขายของผ่านเพจขายของหนึ่งเพจแล้วก็เพจอีกเพจหนึ่งก็คือเพจดีเจค่ะ
เดี๋ยวอันนี้สามารถจะขึ้นบอกได้เผื่อให้ผู้คนภายนอกทั้งนักเรียนทั้งศิษย์เก่าปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มันเป็นอาชีพที่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
ตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดผ่านเพจตัวเองอยู่ค่ะก็คือไลฟ์ที่บ้านเหมือนช่วงที่เป็นโควิดรอบแรกเลย คือไลฟ์เปิดเพลงพูดคุยถึงงานจะหยุดไปแต่เราต้องอัปเดตเพลงอัปเดตตลอดเราต้องฝึกฝนเหมือนเดิม
นี่ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ลงในเพจเราคนก็สามารถจะมาดูฟรีกดไลค์ได้ด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
มีคนเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยคนเข้าไปดูเยอะไหม
ก็จะไม่เยอะเหมือนช่วงแรกค่ะก็จะอยู่ที่แบบ 2,000 คนอย่างเงี้ยค่ะ
2,000 โอ้ย 2,000 คนก็เยอะแล้วนะ
แล้วก็ถือว่าก็ยังใช้ได้คือตอนนั้นคือเคอร์ฟิวแบบทั่วประเทศเนี่ยค่ะคือ2
ใช่ป่ะ
ทุ่มเราต้องอยู่บ้านก็เลยไลฟ์แล้วก็คนก็จะเยอะแล้วด้วยความที่แบบแปลกใหม่อะค่ะ ยังไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่ในการแบบไลฟ์สดแล้วเปิดเพลงเนี่ยค่ะแต่พอถึงทุกวันนี้คือดีเจก็เปลี่ยนมาเปิดแบบเราเยอะขึ้นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะเขาก็มาเป็นออนไลน์ทั้งหมดตอนนี้คือคนดูก็ต้องกระจายแล้วใช่ค่ะ
ก็มา ใช่ มันก็แชร์กันไปนะฮะ
สำหรับหนูว่าเอาตัวรอดนะ
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเขาก็คิดว่าตกงานเขาไม่รู้จะทำอะไรนะ
ใช่ค่ะ
มันจะรออยู่รอ รัฐมาช่วยเหลือรออะไรมาช่วยเหลือก็คนคงจะลำบากใช่เปล่าก็ต้องภาษาที่หนูพูดก็คือต้องเอาตัวรอดละก็เป็นกำลังใจให้นะครับในช่วงของโควิดนะครับ
ใช่ค่ะลำบาก ขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วหนูมีอะไรจะฝากไว้กับทางคนที่ติดตามแฟนเพจ E.TECH ของเราตอนนี้มีสมาชิกเป็นแสนคนเลยนะครับโอเคครับเชิญครับ
ก็อยากจะฝากถึงเพจที่เป็นดีเจนะคะใครที่ชอบฟังเพลงนะคะช่วงนี้ก็คือไปเที่ยวผับไม่ได้ก็ตีทิปกับหนูได้นะคะ
<laughs>
เพจดีเจนะคะวักอาเปียวแล้วก็วักแล้วก็งงเต็กนะคะส่วนใครที่ต้องการจะลดน้ำหนักนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยในเพจยาลดน้ำหนัก SO by DJ อาเปียวนะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะ1กล่อง390 2กล่อง780ค่ะส่งฟรีด้วย
<laughs>
น้องๆคนไหนที่ตอนนี้กำลังจะเข้าเรียนนะคะสนใจจะเรียนบัญชีนะคะเรียนได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งมากมายขนาดนั้นนะคะแค่เรามีใจที่เราอยากจะเรียนเราอยากจะไปเพื่อต่อยอดนะคะบัญชีเป็นทางเลือกที่ดีค่ะเราสามารถไปต่อได้แบบหลายอย่างมากๆนะคะไม่จำเป็นว่าเรียนบัญชีต้องเรียนเก่งเรียนบัญชีจบไปต้องทำบัญชีเท่านั้นนะคะมันทำได้หลายอย่างมากๆค่ะ
ต้องขอบคุณทางอาเปียวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณอาเปียวอีกครั้งหนึ่งนะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ ยังไงฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะกับรายการ E.TECH Today นะคะทางช่อง E.TECH TV นะคะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
วันนี้พอจะมาแต่งรถ ที่ร้านตีลิสติ้งดี
สวัสดีครับท่านผอนะครับวันนี้ท่านผอมา
เป็นไงสบายดี ไม่ได้เจอตั้งนาน
สบายดีครับสบายดีครับผม
คนชลบุรีทั่วไปจะรู้จักในนามตีเลสซิ่งนะครับ
เพราะสมัยที่ตีเรียนเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ตีได้มีการรูดบัตรเราเคยมี leader เนี่ยมากที่สุดน่าจะเป็นมากที่สุดในประเทศเลยตีเห็นท่านผอเก็บขยะที่พื้นด้วยตนเอง
<laughs> ได้ข่าวว่าขาย Honda อันดับหนึ่งประเทศไทยเลยเหรอ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยสมัยนั้นผมดูแลร้านบ้านต้นเค้กอยู่นะครับหลายท่านก็อาจจะรู้จักเลยนะครับเรามีอุปกรณ์ตกแต่ง
<laughs> โอ้บ้านตัวเค้กนี่นะ
Honda เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเมนหลักของร้านเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันนะครับรถยนต์นะครับ
ครบชุดเลยอ๋อ Open Turbo ปี48
เป็นครั้งแรกใน Honda Civic ที่สามารถ modify แรงม้าได้สูงสุดถึง 470 แรงม้า อันนี้ก็น้ำมันเครื่องเรามีหลากหลายเกรดเลยตั้งแต่ดีเซลยันเบนซินนะครับ ห้องเคลือบแก้วนี้เราก็จะสามารถ service รถได้ 1 คันนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ตัวเช็คช่วงล่าง ระบบเบรก เรามีบริการครบวงจรเลย
ทุกยี่ห้อ
ทุกยี่ห้อครับสามารถเข้ามาได้เลย
อ๋อทุกยี่ห้อ